ทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการทำงานประจำและการทำงานอิสระนะคะทุกคน คือมีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆคนที่รู้จักอะจะทักมาถามหรือโทรมาถามแบบคุยกันเป็นประจำทุกวันหรือนานๆคุยเนาะ ก็จะถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากออกงานมาแล้ว เราออกจากงานประจำมาแล้วน่าจะเกือบสี่ปีแล้วนะคะทุกคน เราก็เรียกว่ามารีวิวแล้วก็ให้ความรู้สำหรับคนที่มีงานประจำทำนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเบื่อและอยากออกจากงาน ข้อแรกเลยนะทุกคนที่เราจะบอกเสมอว่าถ้าหากอยากออกจากงานประจำแล้วมาทำอาชีพอิสระเหมือนเรา ไม่ว่าอาชีพนั้นๆจะเป็นอาชีพอะไร แต่สิ่งที่ทุกคนควรจะมี หนึ่ง คือความอดทน สอง คือความขยันหมั่นเพียร สาม คือการพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดยั้ง แค่สามข้อนี้เลยค่ะ ถ้าทุกคนมีสามข้อนี้ไม่ว่าทุกคนทำอาชีพอะไร ก็จะทำได้แน่ๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทำงานประจำแล้วทุกคนอดทน อดทนกับหัวหน้างาน อดทนกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะน้อยใจเขา คุณจะเหน็ดจะเหนื่อย อดทนกับอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น อดทนกับอารมณ์ของลูกค้าเมื่อคุณเป็นพนักงานบริการ แล้วก็ความขยันคือ ถ้าเป็นพนักงานประจำคุณจะต้องขยันเหมือนคุณเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ เพราะนั่นหมายความว่าเมื่อคุณมาทำงานอิสระเป็นของคุณเอง คุณจะต้องขยันกว่านั้นร้อยเท่า ร้อยเท่านะคะทุกคน ทำงานประจำทุกคนถึงเวลาแปดโมงตอกบัตร ถึงเวลาห้าโมงทุกคนก็เลิกงาน แต่ทำงานประจำตั้งแต่คุณลืมตาขึ้นมา มันคือนาทีของคุณที่คุณต้องขยันตั้งแต่ลืมตา จนคุณไปเปิดร้าน จนคุณเก็บร้าน และต้องเตรียมของขาย ทุกอย่างคือความขยัน เพราะถ้าคุณไม่ขยัน คุณทำไม่ได้ และที่ให้ใช้ความอดทนคือมันเหนื่อยมากนะทุกคน สุดท้ายเลยสั้นๆ สองข้อสั้น เพราะข้อสุดท้ายคือมันจะยาวนะทุกคน ข้อที่สาม ถามว่าทำไมต้องพัฒนาตัวเอง หนึ่งเลย สำหรับการค้าขายนะทุกคน ถ้าคุณออกมาแรกๆ คุณจะรู้ว่าถ้าขายอะไรที่มันแปลกใหม่ อันดับแรกเลยทุกคน จะรู้สึกว่าฉันขายดี แรกๆทุกคนจะขายดี พอสักพักจะอยู่ตัว และสักพักคุณจะเหลือแค่ลูกค้าประจำ ถ้าคุณไม่ได้พัฒนาตัวเอง ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญที่ให้อยู่ในข้อหนึ่ง เพราะอะไร เราจะเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้ฟังทุกคน ออกงานมาทำมาหลายอาชีพมากๆเลย แต่อาชีพที่เราทำในปัจจุบันอยู่ก็คือจะเลิกนานแล้ว ก็คือการเปิดร้านขายน้ำปั่นผลไม้เพื่อสุขภาพ คือแรกๆใช้ความอดทน เพราะว่าตอนเช้าต้องขายอาหารช่วงเช้าด้วย แล้วตอนบ่ายก็คือมาเปิดตลาดนัด ทุกคนมันเหนื่อยมาก ตื่นตีสาม เพื่อเตรียมขายเช้า และต้องมาเตรียมของขายตอนบ่าย ทีนี้เราไม่ไหว ก็คือน็อกทั้งคู่เลย สามีทำงานประจำ เราทำงานอิสระ พอหลังจากน็อกทั้งคู่ เราต้องเลือกเช้าหรือบ่าย เราเลือกบ่าย เพราะว่าสามีจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยกับเราด้วย เราอยากเซฟเขา ให้เขาได้นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เราอยากเซฟลูก เพราะลูกเคยตื่นมา แล้วร้องทิ้งลูกนอนไว้บ้านคนเดียว แล้วสามีต้องไปช่วยเราเปิดร้าน หลังจากเตรียมของตีสามเสร็จ แล้วก็กลับเข้ามา แต่ลูกตื่นก่อนทุกคน ลูกร้องวิ่งออกไปหน้าบ้าน เราโชคดีมากที่คุณยายข้างบ้าน support เห็นลูกเราพอดี ไม่งั้นเราคงแย่กว่านี้ ต้องขอบคุณคุณยายมากๆ แล้วเราจะบอกว่าที่เราเลือกรอบบ่าย ตอนแรกเราคิดเลยว่าเราคิดผิดทุกคน ด้วยความอดทนของเรา ด้วย ด้วยการพัฒนาตัวเอง ต้องขอบคุณตัวเองที่มีความอดทนเกินร้อย เพราะว่าแรกๆเลยนะทุกคน เราขายของได้วันละหลักร้อย ซึ่งต้องบอกว่าแทบร้องไห้แบบน้ำตาคลอแทบทุกวันเลยอะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ และเมื่อไหร่นั่งดูคนอื่นขาย จนสุดท้ายมันเกิดการพัฒนาตัวเองด้วยการที่เราไปเรียนรู้เพิ่มหลายๆอย่างในงานที่เราขาย ทุกวันนี้การแข่งขันมันสูง อย่างร้านน้ำปั่นก็เยอะ ในตลาดมีหลายเจ้ามาก ทำยังไงเราจะอยู่ได้ เราก็มีการเรียนเพิ่มนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนผ่านออนไลน์ การฟัง และที่สำคัญคือการลงมือทำ เราก็นำมาต่อยอดหน้าร้านเรา เราจะพัฒนาตัวเองตรงนี้อยู่เสมอ จนเราก็ปรับปรุง เราก็เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในร้าน ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ เพิ่มลง เพิ่มขึ้น ลดลง อะไรก็ตามตามลำดับ ผ่านไปหนึ่งปี ความอดทนสูงคือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะทุกคน ที่ผ่านมาทุกคนรู้ไหมว่า จากยอดวันละหลักร้อย ก็เริ่มเป็นหลักพัน พันกว่าบาท ผ่านไปสองปี สามปี เราเริ่มเรียนรู้ว่า ที่เราอยู่ได้เพราะลูกค้าประจำ และช่วงเทศกาลจะมีลูกค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน้าใหม่ ลูกค้าหน้าเดิม ทำยังไงให้เขาได้อยู่กับเรา และทำยังไงที่เราจะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น เทคนิคของเราเลยนะทุกคน ถามว่ามีไหมมีบ้างนะ เราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส สวัสดีขอบคุณและขอโทษ อันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันเลย เราก็ใช้ทุกอย่างจากการเรียนรู้ ต้องขอบคุณบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดนะทุกคน หรือบริษัทไทยวาโก้ ที่เราทำงานตรงนั้นมา สิบสาม สิบสี่ ปี เราได้วิชาจากตรงนั้นมาเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน ในการทำอาชีพของเรา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปทำงานที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราปฏิบัติตามเขาอย่างเคร่งครัด เราจำทุกอย่างที่ในบริษัทให้เรามา มีกฎ มีระเบียบ มีแบบแผน เราก็จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราได้แบบมีกฎ มีระเบียบ มีแบบแผน ที่สำคัญนะทุกคน ความอดทนที่มาอันดับหนึ่ง เราต้องบอกทุกคนว่า ถ้าคิดจะเริ่มต้นกับงานอิสระของตัวเอง อดทนให้ได้มากกว่าที่ทำงานประจำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะสบายกาย สบายใจเมื่อคุณมาทำงานเป็นของตัวเอง คุณสบายใจ แต่คุณจะไม่ได้สบายกาย เพราะคุณเหนื่อยมากกว่าเดิม สิบเท่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่าย แล้วคุณก็จะต้องมาบวกลบคูณหารรายรับรายจ่าย ทำยังไงจะเห็นกำไร ทุกอย่างที่คุณได้เรียนรู้ที่บริษัทที่คุณทำงานอยู่ จงจำไว้ให้ดีว่าอนาคต ถ้าคุณถูกเลิกจ้าง ถ้าคุณลาออกด้วยตัวเอง หรือมีข้อผิดพลาดประการใด คุณจะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนจากที่ไหนเลย เพียงแค่คุณจำสิ่งที่คุณได้มาในชีวิตประจำวันทั้งหมด คุณก็จะมาทำงานในแบบฉบับของคุณได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ปรับเปลี่ยนแบบแผน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน <coughs> คำนี้ใช้ได้นะคะทุกคน จะบอกว่าเรานำมาใช้จนปัจจุบัน ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ต้องทำใจนะคะ เศรษฐกิจทุกวันนี้มีขึ้นมีลง สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ แล้วเราจะมาแชร์ความคิดเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ